ก็ตอนนั้นของใครแต่ว่าสีแดงมา
เออ เดี๋ยว มาแหมเมนูแล้วเน่อ วันนี้นะ ยอเนาะ เปิ้นฮ้องหยังวะ ซอยหยัง ซอยจุ๊อีกอะเนาะ
ซอยพูดเล่น
ซอยพูดเล่น ซอยจุ๊ แต่เนาะ อันนี้เห็นปะ คะน้าเนาะ ยอ คะน้า ตับไต ปลา เนาะ มีหมดไอ้นี่
30 กีบ ปันไฮ่นา
30 กีบ
ปันไฮ่นา
ปันไฮ่นานี่นะ โอ้โห เนาะ นี่วันนี้จะซอยจุ๊เน่อ เออ นี่เนาะ โอ้ สุดยอด นี่ นี่อย่างนี้นี่
พี่พูดว่านั่นเนี่ยมันอะ ผนังลำไส้มัน ผนังกระเพาะมันอะ
โอ้ คะน้า ยอ ยอ มีหมดป่า วันนี้ซอยจุ๊เน่อ ซอยอ่อนๆ นะป่า น้ำลายไหลผ่อเนาะ อ่อนๆ ซอยเนาะ เอาสักกำเดียว เดี๋ยวมันมีพริกเดียวเนาะ ซอยจุ๊มันเนาะ เดี๋ยว อันนี้เขยเจียงใหม่ นั่นน่ะ เขยเจียงใหม่ กับเขยลายงาว นี่ครับ ละอ่อน มันยังเยียะห่อนี่เนาะ บ่ได้เอานะ ซอยจุ๊นะ อาหารฝรั่งเขากิ๋นนะเนาะ ดูดีดูล้ำนะ นี่เนาะ มือ อันนี้เขาว่ามือซอย ถ้าเป๋นแต่ก่อนนี่เขาว่าซอย ซอยซ้ายเนาะ <laughs> โตเนาะ โอ้ ผ่อเนาะ เอาผ่อนะเพศเนาะ แต่เราคือหินละ กะละมังนี่เนาะ เนาะ เนาะ ผ่อดีเนาะ สุดยอด ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ บ่ขี้จุ๊ใผเน่อ ซอยจุ๊ เฮากิ๋นจุ๊ นี่เนาะ ลูก บ่ได้กะ เออ หมดเลย นี่เนาะ ฝีมือเนาะ
อันนี้เห็นไหม สีคนละอย่างเลย
อันนั้นมันโดนน้ำแข็งมา ไอ้หนุ่มคนนี้นะ
<laughs>
คนดอกคำใต้เนาะ
ดอกคำใต้ครับ
ดอกคำใต้ หล่อ หน่วยการดี บ่มีแฟนนั่นเด้อ น่ะ ดอก อันนี้เหรอ อันนี้มีแฟนแล้วกะ
มีนะครับ
บ่มีจ้ะ นี่คนเจียงคำเน่อ บ้านน้ำแหวน ลูกน้ำงาว เออ ลูกน้ำลาว เนาะ
ครับ
ลูกน้ำลาว เออ ได้ผ่อเนาะ เออ เน้นนักนะ ผ่อเนาะ มาผ่อเนาะ วันนี้นะครับเน่อ จะหื้อผ่อนะครับเน่อ วันนี้ซอยจุ๊ โอ้ ยิ้มปุ้ย ยิ้มปุ้ย แหมคนนึ่ง เขยแหมคนนึ่งนะ วันนี้จะหื้อผ่อ เออ มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ วันนี้ซอยจุ๊เนาะ เรียบร้อยละ เอ้า เนียนเน็กเนาะ เขยเนาะ บ่มีแฟนฮ้องว่าเขยกั๋นเนาะ <laughs> ขอเหินครับเต๊อะ เอามาผ่อคนนี้เน่อ เดี๋ยวผมจะหื้อผ่อเลย คนนี้ก๋องดานี่ก็เขยเพ่ดานี่ดา นี่ก็เสบียง หน่วยเสบียงรบนี่นะ นี่นะ นี่นะ อารมณ์ดีนะ นี่นักฟุตบอลเน่อ เขยบ้านม่วงยายนี่นะ เขาว่าแต่งงานออกพรรษานี่แล้วนะ นี่นะ เสียใจ๋ด้วยนะ ถ้าใผผ่อคลิป ดวงแก้วมีความรักนะ เนาะ บ่ได้มากิ๋นจุ๊ด้วยกั๋นเนาะ โอ้ ได้ไปผ่อละอ่อนกั๋นเน่อ ซอยจุ๊ คือขนาดเนาะ เนาะ น้ำลายไหลนะก้าได้ น้ำลายไหลได้ เอาละ พร้อมเลย เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวซอยแล้วเครื่องในเนาะ โอ้ เนาะ เอาเห็นดิจ้า โม่มดิจ้าเนาะ โม่มดิจ้าดิเนาะ
จะหมด
มันมีน้อยนะของอี้เนาะ อ๋อ ว่าบ่ดีแล้ว เดี๋ยวมันจะหมดเนี่ย ซอยก่อนนี่ หื้อคนทุกคนได้กิ๋นนี่นะ โลกึ่งบ่ได้เน่อนี่นะ เนาะ อ๋อ สุดยอด เอาละ เอามาอีกก่อนเน่อ วันนี้ยอกซอยจุ๊ละ อย่างกับคนเฒ่าอมหมากนั่นเน่อ ได้ปึ้งลึงนะ <laughs> โอ้ วันนี้เราจะอวดละ เฮากิ๋นซอยจุ๊เน่อ เอามาอีกก่อนเน่อ ซอยจุ๊ วางนี่ ต้องเหมือนมีโจคมีลาภ เฮาได้กิ๋นลาบพ่อง กิ๋นซ่าพ่อง กิ๋นต้มพ่อง กิ๋นแก๋งอ่อมพ่อง นี่ซอยจุ๊แหมนะ โอ้ เนาะ เอามาอีกก่อนเน่อ เดี๋ยวมา เอาไอ้แหงนมาตวยหาเน่อ นะ แค่มีน้อยเน่อ บ่ปอกุ้มกิ๋นกับแขกนะ กุ้มกับคนซาจุ๊นี่บ่ได้นะเนาะ <laughs> อู้เล่นได้เน่อ เข้ามา มาแต๊นะครับเน่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ